สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาดักแมงจีซอนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับอากาศก็ร้อนมากนะครับร้อนแบบอบอ้าวนะครับ บรรยากาศร้อนเหมือนฝนจะตกนะครับ นี่นะครับรู้สึกว่าแมงจีซอนจะมาดีนะครับเมื่อวานนะครับฝนก็ตกไปแล้วนะครับ แต่วันนี้อากาศร้อนเหมือนฝนจะตกนะครับ นี่นะครับ แมงจีซอนเข้านะครับ นี่นะครับดินที่ใส่นะครับ เป็นที่นานะครับดินออกเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ไฟตก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไฟไว้แบบนี้นะครับใส่ไว้ต่ำๆแบบนี้นะครับ ฝั่งโน้นนะครับ อยู่ติดๆกับหมู่บ้านก็มีเสียงคนเปิดอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่เอาแบตเตอรี่ก้อนเล็กมาใส่นะครับ เดี๋ยวนะครับถ้าผมมาดูอีกรอบผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ถ้าไม่ได้ดูก็เพื่อนๆรอดูตอนเช้าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับเดี๋ยวจะเปิดไว้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้แมงจีซอนเยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวด้วยนั่น นี่นะครับเพื่อนๆ ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าแค่สองชั่วโมงนะครับน่าจะได้ น่าจะได้ เกินน่าจะ ประมาณ หกเจ็ดขีดนะครับ ว่าตอนนี้นะครับบรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ โอ้มีฟ้าแลบนะครับ อันนี้ผมว่าจะยกลำโพงไปเลยนะครับเพราะว่าแมงจีซอนไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับ เมื่อกี้ลมแรงนะครับถ้าลมแรงนี่แมงจีซอนไม่มานะครับ นี่นะครับ ก็มีฟ้าร้อง ฟ้าผ่านะครับ ได้ยินแต่เสียง นี่นะครับแมงจีซอนไม่ค่อยมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาใส่จุดนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าวันนี้เหมือนฝนจะตก นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจะเก็บกลับบ้านเลยนะครับ